นึกภาพดูสิครับถ้าคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆที่ไม่ใช่เซเลบริตี้หรือนักธุรกิจใหญ่โตสามารถกลายเป็นไอคอนในโลกออนไลน์ได้แค่ด้วยความหลงใหลและจังหวะชีวิตที่เหมาะสม นั่นแหละคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวเหล่านี้ ที่จะทำให้คุณอยากรู้ว่าการสร้างคอนเทนต์บน TikTok สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ มากแค่ไหน แต่ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ งานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand 2025 ได้เดินทางมาถึงปีที่ 4 แล้ว โดยมีจุดประสงค์ เพื่อยกย่องเหล่าครีเอเตอร์ผู้สร้างสรรค์ ที่ไม่เพียงแต่สร้างคอนเทนต์ทรงพลังแต่ยังจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในหลากหลายสายงานไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอาหารหรือกีฬา ซึ่งแต่ละประเภทล้วนมีอิทธิพลต่อสังคมในรูปแบบที่แตกต่างกัน และนี่คือจุดที่หลายคน อาจมองข้ามไปนั่นคือแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับบันเทิงแต่เป็นเครื่องมือที่เปิดโอกาส ให้คนธรรมดาสร้างคุณค่าในชีวิตของคนอื่นได้อย่างแท้จริง ในบรรดาผู้ชนะทั้งหมด 14 รางวัล Brand Insight มีโอกาสได้พูดคุยอย่างใกล้ชิดกับครีเอเตอร์ 3 คนจากสาขาที่แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงแต่ทั้งหมดมีจุดร่วมที่ชัดเจนนั่นคือการใช้ TikTok เป็นสะพานในการสร้างโอกาส และส่งต่อคุณค่า ในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองลองคิดดูสิถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เรื่องสุขภาพ การทำอาหารง่ายๆ หรือแม้กระทั่งการชมกีฬาแบบสนุกๆแล้วพบว่าครีเอเตอร์เหล่านี้ทำให้ทุกอย่างเข้าถึงได้มากขึ้นชีวิตคุณอาจเปลี่ยนไปเลยก็ได้ และนี่แหละคือส่วนที่อาจสร้างความเห็นต่าง เพราะบางคนอาจสงสัยว่าคอนเทนต์แบบนี้จริง ๆ แล้วมีพลังเปลี่ยนแปลงสังคมได้มากแค่ไหน หรือไม่มาฟังเรื่องราวของพวกเขากันเถอะ เริ่มจาก Education Creator of the Year drmomdiary คุณหมอและคุณแม่ผู้ทำให้หัวข้อสุขภาพกายและสุขภาพจิตกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายได้ โดยไม่ต้องมีพื้นฐานทางการแพทย์มาก่อน เช่นเธออาจอธิบายการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันด้วยตัวอย่างจากชีวิตครอบครัวอย่างการจัดการความเครียดหลังจากวันอันยาวนาน หรือการเลือกอาหารที่มีประโยชน์เพื่อป้องกันโรคต่างๆ ซึ่งช่วยให้แม้แต่เด็กๆ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ ต่อมาคือ Food Creator of the Year paratt Creator สายอาหารที่ทำให้การเข้าครัวดูไม่ไกลตัวและไม่ยากอีกต่อไปเขาอาจยกตัวอย่างเช่น การทำข้าวผัดแกงเขียวที่ใช้เวลาแค่ 15 นาทีจากวัตถุดิบที่หาได้ทั่วไปทำให้คนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งทำอาหาร รู้สึกว่าสามารถลองทำได้และยังชวนให้ทุกคนมาทดลองร่วมกันเพื่อสร้างความสนุกในครัวเรือน สุดท้ายคือ Sport Creator of the Year huafulldooball Creator สายกีฬาที่เริ่มจากความแค้น หลังทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบแพ้เกมสำคัญสู่การสร้างคอนเทนต์ฟุตบอลที่แปลกประหลาด และไม่มีใครเหมือนเช่น วิดีโอปลาเตะบอล หรือเรื่องตลกๆในวงการบอลที่ทำให้ผู้ชมหัวเราะได้อย่างไม่หยุดพวกเขาทั้ง3คนนี้แสดงให้เห็นว่าการผสมผสานระหว่างความสนใจส่วนตัวและแพลตฟอร์มที่เหมาะสม สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ จุดเริ่มต้นที่ไม่คาดฝันเมื่อความหลงใหล และจังหวะชีวิตบรรจบกัน ซึ่งนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาด เพราะความสำเร็จไม่ใช่แค่การวางแผนอย่างซับซ้อน แต่เป็นการจับคู่ที่ลงตัวของสองสิ่งนี้ สำหรับ paratt Food เขาจบการศึกษาด้านอุตสาหกรรมอาหารมา โดยตรงแต่ไม่ได้ก้าวเข้าสู่สายงานเชฟทันทีทุกอย่างเริ่มจากช่วงเวลาว่างกายหลังจากที่แฟนแนะนำให้ลองทำคลิป ผมเรียนมาในสายอาหาร แต่ตอนนั้นเป็นช่วงที่งานไม่ยุ่งแฟนก็บอกว่าคุณทำอาหารเป็นอยู่แล้ว มาลองทำคลิปดูสิ วันนั้นเป็นวันที่ผมลงคลิปแรก และต่อมาผมก็ทำทุกวันจนถึงตอนนี้ เขาอธิบายด้วยรอยยิ้มว่าจังหวะชีวิตที่ว่างพอดีทำให้เขาได้ค้นพบความชอบใหม่ ด้านฮอวดูบอลสปอร์ตมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่าง และน่าสนใจมาก เริ่มจากเกมบอลแพ้ก่อนลิเวอร์พูลแพ้ เขาเล่าด้วยอารมณ์ที่ยังคงเร่าร้อน ไม่มีที่ระบายความเสียใจก็เลยทำคลิปเพื่อปลดปล่อยออกมาตื่นขึ้นมาวันต่อมาได้ 40,000 วิวผมก็คิดในใจว่าว้าวดังขนาดนี้เหรอนี่อาจเป็นทางเลือกที่ใช่แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความรู้สึกส่วนตัวสามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคอนเทนต์ที่โดนใจคนดูได้ ส่วน drmomdiary Education เธอเริ่มทำคอนเทนต์จากแรงผลักดันของลูกชายเอง และอยากทำให้เรื่องสุขภาพกลายเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคน เธออยากเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่ดีไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตและแน่นอน เธอทำคอนเทนต์มาตลอดโดยไม่หยุด ผมอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองได้ดีขึ้น เริ่มจากตัวเองก่อนแล้ว ขยายไปถึงครอบครัวและสังคม เธอเสริมอย่างจริงใจ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้ง เพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าความสำเร็จนี้มาจากโชค มากกว่าความสามารถจริงๆ คุณคิดอย่างไร มาดูกันต่อว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาชนะนั้นคืออะไรกันแน่ สำหรับ drmomdiary เธอยอมรับว่าสายการศึกษาอาจไม่น่าสนใจ เมื่อเทียบกับสายบันเทิงแต่กุญแจสำคัญคือการตอบสนองความต้องการของผู้ชมในสิ่งที่พวกเขาต้องการรู้จริงๆ คนดูไม่ได้อยากรู้อะไรที่ไกลตัวหรอก แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่คาดไม่ถึงแต่ได้ประโยชน์ เราเชื่อว่าตอบตรงจุดได้ชัดเจน เธออธิบาย และเทคนิคของเธอคือการทดสอบคอนเทนต์กับทีมงานและลูกๆที่ไม่ได้อยู่ในวงการแพทย์ เวลาเล่าเรื่องไม่มีสคริปต์ตายตัวแต่แม่จะเล่าให้ฟังก่อน ถ้าพวกเขาไม่เข้าใจก็ปรับแก้ตลอด ซึ่งช่วยให้เนื้อหาง่ายต่อการ หาใจสำหรับผู้ชมทั่วไป ด้านแพทย์เชื่อว่าสิ่งที่นำไปสู่ชัยชนะคือการทำให้ง่าย หรือการลดความซับซ้อนของเรื่องยากๆ ผมตั้งใจที่จะสื่อสารออกไปทำให้การทำอาหารรู้สึกไม่ไกลตัวและไม่ยาก เรา simplify ให้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้ชม เช่นการอธิบายขั้นตอนทำอาหารด้วยภาษาง่ายๆ และภาพที่ชัดเจน ทำให้คนดูรู้สึกว่าใครๆ ก็ทำได้และยังชวนทุกคนมาร่วมทำเพื่อสร้างความสนุกในครัว ส่วนฮอวดูบอชี้ไปที่ความแตกต่าง และการหาเรื่องแปลกที่ไม่มีใครทำ พี่เคยเห็นปลาเตะบอลไหม ช่องอื่นไม่มีแต่ช่องผมมีนี่แหละคือจุดเด่น เขาอธิบายว่าขณะที่คนอื่นๆ มุ่งวิเคราะห์เกมแข่งขันเขาเลือกเน้น เรื่องแปลกๆในวงการเรื่องตลกๆ เพราะบอลเป็นลูกกลมเราต้องมองทุกมุม ซึ่งอาจเป็นจุดที่ถกเถียงกันได้ เพราะบางคนอาจเห็นว่าคอนเทนต์แบบนี้ ไม่จริงจังพอสำหรับสายกีฬาแต่เขากลับพิสูจน์ว่าทำให้ผู้ชมติดตามอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่ารางวัล ความสุขชั่วคราว 2 นาที และการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม เพราะเป้าหมายของพวกเขาไม่ได้หยุดแค่ยอดวิวแต่คือผลกระทบหลังการดู huafulldooball มองเป้าหมายของตัวเองอย่างเรียบง่าย สมมติว่ามีน้องคนหนึ่งเครียดมาก แต่มาดูคลิปผมสัก2 นาทีเขามีความสุขแค่นั้น ผมก็รู้สึกว่าตอบโจทย์แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคอนเทนต์ที่ดีสามารถเป็นยาปลายความเครียดได้ชั่วขณะ แพรอยากทำลายกำแพงความกลัวในการทำอาหาร สิ่งที่ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงคือ อยากให้คนเห็นว่าการเข้าครัวไม่ได้ยากขนาดนั้น มันสนุก และทุกคนทำได้ เช่นการทำให้คนที่ไม่เคยทำอาหารกล้าลองสูตรแรก ซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างนิสัยที่ดีในครอบครัว ขณะที่drmomdiary มองไปที่ผลกระทบต่อสังคมในภาพใหญ่ อยากให้คนในสังคมดูแลสุขภาพกายและใจตัวเอง ให้ดีเริ่มจากตัวเองแล้วขยายไปครอบครัวและสังคม และหลังได้รับรางวัลเธอเห็นว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องเพิ่มความรับผิดชอบต่อสังคม โดยทำให้คอนเทนต์ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจเป็นประเด็นที่ทำให้บางคนถกเถียงว่าครีเอเตอร์ควรมีบทบาทในการแก้ปัญหาสังคมมากขึ้นหรือไม่ TikTok คือโอกาสที่เท่าเทียม แพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ และนี่คือจุดที่อาจขัดแย้ง เพราะในเมื่อทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้แล้วทำไมยังมีคนไม่ประสบความสำเร็จ ในสายตาของครีเอเตอร์ทั้ง3 TikTok ไม่ใช่แค่แอปบันเทิงแต่เป็นเครื่องมือสร้างโอกาสที่มีพลัง huafulldooball เรียก TikTok ว่าแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดในโลก เพราะเหตุผลหลักคือ ความเท่าเทียม พี่มีเงิน 10 บาทพี่ก็เล่นได้สิ่งที่ TikTok ให้คือ feed ที่แรงมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น เขายอมรับว่าแพลตฟอร์มอื่น ยากต่อการเข้าถึง แต่ TikTok ให้โอกาสที่ลงคลิปวันนี้พรุ่งนี้อาจดังเลยก็ได้ แพรเสริมว่าการแข่งขันที่สูงขึ้น ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เป็นเรื่องดี เราควรยินดีกับชุมชนของเราที่เติบโตมากขึ้น อุตสาหกรรมจะใหญ่ขึ้น เขามองว่ายิ่งมีคนเข้ามามาก ถ้าช่วยกันสร้างชุมชนที่มีคุณภาพ มันจะพาเราไปสู่จุดที่คาดไม่ถึง เริ่มทำ10 คลิป และจดจำวันแรก สำหรับใครที่อยากลองทั้ง3คนมีคำแนะนำที่ตรงไปตรงมา huafulldooball แนะนำ ลองดูดูก่อน ผมไม่สามารถบอกได้ว่าสไตล์ไหนดีที่สุด อยากให้ลองทำก่อนอย่างน้อย 10 คลิปแล้ว จะรู้เลยว่าอะไร work ถ้าแบบนี้ได้ผลทำแบบนั้นต่อเลย และสิ่งสำคัญคือ อย่าผิดหวังกับยอดวิว มีวันที่ดีและวันที่ไม่ดี แพรย้ำให้ยึดมั่นในตัวตน อย่าลืมวันแรกที่ลงคลิป เพราะอะไรพลังงานของเราต้องบริสุทธิ์ และอย่าหยุดทำในกระแสที่เชี่ยวกรากคุณแค่ทำต่อไป และdrmomdiary ปิดท้ายด้วยความรับผิดชอบ การทำTikTokเรากำลังทำหน้าที่เป็นสื่อถึงคนจำนวนมาก ดังนั้นต้องรับผิดชอบต่อสังคมอะไรที่ไม่ดีต้องระวัง บทสรุป เวทีที่สร้างไอคอน จากคุณค่าของผลงาน เรื่องราวของครีเอเตอร์ทั้ง 3 คนนี้สะท้อนเป้าหมายของงาน TikTok Awards Thailand ที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ได้อย่างชัด นั่นคือการเฉลิมฉลอง โอกาส ที่แพลตฟอร์มมอบให้คนธรรมดาที่มีpassion กลายเป็นไอคอน ในแบบตัวเองไม่ว่าจะเริ่มจากระบายความเสียใจ หลังบอลแพ้ความตั้งใจทำให้สุขภาพเข้าใจง่าย หรือความสุขในการแบ่งปันสูตรอาหาร TikTok ได้พิสูจน์แล้วว่าคอนเทนต์ที่มีคุณค่าในสายการศึกษาอาหาร หรือกีฬาสามารถสร้างแรงกระเพื่อมทางสังคม สร้างชุมชนที่แข็งแกร่ง และนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้สายอื่นๆ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดว่าครีเอเตอร์ควรมีบทบาทในการส่งต่อคุณค่าทางสังคมมากขึ้นหรือไม่ หรือว่าความสำเร็จบน TikTok ขึ้นอยู่กับโชคมากกว่าความพยายามจริงๆ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และมาถกเถียงกันเถอะ ติดตามข่าวสารจาก Brand Insight ได้จาก Facebook ของเรา